มาค่ะ เร็วนะเร็วนะ ได้จังหวะนะ เอาหัวให้ตรงค่ะ ไม่ขึ้นยายเรียนก็เวนหัวตรง <laughs> ย้อนขึ้นหัวตรงตรงยายเรียนจะก้มนะ <laughs> มันว่าเขาโอเคค่ะ เอาหัวตรงๆยายเป้ยายเป้หมานอยู่ โอเคยายเป้นิ่งดีแล้วค่ะ ดีแล้ว โอเคบังยายเป้เลยนะ <laughs> ก็เห็นหัวตรงๆเงยหน้าผากขึ้น มองตรงค่ะ มองตรงเพื่อจะหงายตะกร้ายายเลียน <laughs> ยายเลียนอย่าก้มมองขึ้นจังสิเออดึงมานี่ดึก ถูกต้องค่ะ โอเค ยายแปรนิ่งมาก นี่ยายแปรนิ่งมากค่ะใจเย็นใจเย็นอย่าไปดึงใส่หัวเขาเด้อโอเค โอ้ยยายแปรนิ่งค่ะยายแปรนิ่ง โอเค ยายแปรแม่นทุกดอกเลย
เร็ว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 
โอเคมามา มาเร็ว
เร็วกันนั้นเร็วกันนั้น
ยายแปรเร็ว ยังมีเวลาอยู่ ยายแปรน่าจะนำยายเลี่ยนไปแล้วนะคะ แต่ว่ายายเลี่ยนก็ตามโอเค โอเคยายเลี่ยนก็ดีใจเย็นใจเย็น แรงไปค่ะยายแปรแรงไปใจเย็นยายเลี่ยนโยนสูงกว่านั้น โอ้กายกายยายเลี่ยนเฮ็ดดงดงเฮ็ดดงดงแล้วก็มองขึ้นคือจังตะกร้อนี่
เจ้าเห็นหยังต้องเรียน
แรงมากค่ะยายเลี่ยนโยนใส่ซื้อหัวโอเค
เอาหวาน
โอเคยายแปรโอเคเร็วเวลาเร็วเร็วเร็ว มันไม่โดนค่ะ เวลาโยนอย่าก้ม มันไปโดนตะกร้า ใช่ เวลาโดนอย่าก้ม ถ้าก้มแล้วมันโดนตะกร้านะคะ
โอ้ยคนเหี่ยวหยอน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็น ใจเย็น
เดือดความบัด
เล่าเก่งอีหยังได้เล่าเก่งอีหยังเรียกก็มายืนตรงๆล่ะก้มใจเย็น โอเค
มันแล้วหายใจออกว่านะมันหัดคว้างลง
เร็ว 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 อีกคนละลูกเร็ว อีกคนละลูก โอเค
โอ้คือได้หลายแต่ว่า
มาเรามาปลดหมวกกันน็อกกันค่ะ
โอ้ยได้เครื่องกระจายแล้วเจ้าอ่ะ
วัดโตบ่ได้เครื่องยังไดจะขวางเลยอยู่จังสี่ปาด
ว้ายไม่ยันเปได้หลายแล้ว <laughs> ได้หน่อยๆหนึ่ง
โอเคมานับดูค่ะ
นับค่ะ
อาจจะเรียนก่อนเลย
ต้องได้นับก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกลูกค่ะ
โอเคยายแปรมาค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่
โอเค
สิบห้า
ยายเยอะ
ยายเปสนาค่ะ
สิบหก
ยายแปร
เอ๊ะ
ค่ะ เราไปลุ้นกัน
เจ้าหูว่าเราเฮ็ดจังไดเราย่านบ่ได้โยนปั๊บ โอ้ยหนัว
ลุ้นรางวัลกัน
มามาตำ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 
จ้า
เดี๋ยวไปดูในคลิปเองนะว่าตัวเองโยนยังไง
จ้า
เถอะเจิบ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 
ไม่สำคัญค่ะสำคัญอยู่ที่การหมุน
มาดวงมาดวงดวงมาเด้
ไป มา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 พันมาพันมา
อมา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 เด้อ เด้อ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 มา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 เด้อมาเด้อ
เมื่อนี้เบิดเมื่อคอยได้สี่สิบบาท
เด้อมาเด้อมาเด้อแปะเอ้ย
มาเด้อแปะเอ้ย
มาเด้อแปะเอ้ย
ให้อยู่บ่ลงยี่สิบ
โอ้ ดีอยู่ได้
เอา
ยายเลี่ยน
ฮอดร้อยจ้า
มีโอกาสครั้งเดียวมาเลยจ้า
ค่ะ
เฮ้าต่อเราวับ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 
แววแววแวว
ไม่แน่นะ
แววแวว
ไม่แน่นะถ้าโดนยีราฟอ่ะ
เออได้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 
จะอาจได้นะต้องเรียนมามามาแล้วมาแล้วนั่น
ยิปปี้
เห็นไหม
ดวงอ่ะดวงอ่ะดวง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 ตึงตึง
ตั้ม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 ตึ้ง ปอดมือมือ
เป็นไง คอยบอกแล้วว่าบ่สำคัญ มันสำคัญที่นี่ใคร
แต่พ่อแม่ละแม่เราอยู่จังสี่
จะหมุนได้ไม่ได้ไม่สำคัญ
ว้า
มาค่ะยายแปวมาสุดท้าย
ไปมามาไม่มาทางเล่น มาไม่มา มาไม่มา มาไหม มาสิ
ได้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 
ต้องเรียนมาเหรอเหรอ
มาหาลอย
ห้าร้อยมาสิ
หาลอยมาเร็ว มา
ห้าร้อยมาสิ
หาลอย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 มาเร็วหาลอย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 ลอยแล้ว
ห้าร้อยมาสิ คนว่าหาร้อยแต่นี่ขาร้อยขาร้อย
ลอยหาลอยหาลอย
ขาร้อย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 
ตึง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 